แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่160บุชงเจ้าเป็นคู่ต่อสู้คนสำคัญที่น่ารำคาญ เฟิงยูเฮงกระพริบตาของนางพี่เจ็ดช่วยข้าขอร้องไม่ให้เขาตัดแขนวังส่วนและคนอื่นๆแล้วข้าจะบอกท่าน ส่วนเทียนหมิงเอื้อมมือออกไปและบีบแก้มนางเจ้าเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะต่อรองกับข้าหรือ นางยิ้มอย่างมีความสุขการถูกบีบแก้มไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลยมันเป็นเรื่องน่าอายแต่กลับดูเป็นกันเองอันที่จริงอย่าโทษพวกเขาเลยเจ้าไม่โกรธใช่หรือไม่ จากนั้นนางมองที่ส่วนเทียนหัวและพูดว่าในบ้านของตระกูลเฟิงมีช่องลับซ่อนอยู่ใต้เตียงหลังจากที่ข้ารู้ว่ามีเทียนมียาผสมอยู่ข้ากลิ้งตัวลงจากเตียงและซ่อนตัวอยู่ภายในนั้นข้าเป็นลมเมื่อข้าฟื้นขึ้นมาข้าได้ยินเสียงพี่เจ็ดพูด ดังนั้นข้าจึงปีนออกมา ส่วนเทียนหัวมองหน้านางเขายิ้มบางๆแต่ไม่พูดอะไรออกมา มีช่องลับซ่อนอยู่ใต้เตียงในที่พักของตระกูลเฟิงหรือสถานที่ซึ่งเขาค้นหาด้วยตัวเองเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรเขาแค่ไม่อยากขุดคุยความลับของนางเนื่องจากเด็กหญิงคนนี้ต้องการที่จะปิดบังความลับนี้เขาก็จะไม่ตามใจนาง เขาถอนหายใจเขาสงสัยเมื่อก่อนส่วนเทียนหมิงไม่สนใจเด็กหญิงคนนี้เลยแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ดังนั้นความรู้สึกที่คอยสนใจคนคนเดียวจึงรู้สึกดี ถ้าองครักษ์เงาทุกคนทำงานดีแล้วทำไมข้าจึงต้องมาที่นี่ส่วนเทียนหมิงลงทุนกับเรื่องนี้มากแล้วข้าจะหาคนใหม่มาดูแลเจ้าให้เป่ยจือเป็นคนดูแลเจ้าดีหรือไม่ จากภายนอกรถม้าเป่ยจือเปิดม่านและโผล่ศีรษะเข้ามาพลางเอ่ยปากพระองค์บ่าวรับใช้คนนี้ไม่สามารถพาพระองค์ออกจากภูเขาทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือได้อย่างปลอดภัยแล้วข้าจะมีความสามารถในการปกป้องพระชายาได้อย่างไรพะยะค่ะ เฟิงอยู่เฮงพยักหน้าด้วยถูกต้องข้าไม่ต้องการองครักษ์เงาที่โง่เขลาแบบนี้ เป่ยจือชูกำปั้นให้เฟิงอยู่เฮงและปิดม่านลงทันที ส่วนเทียนหมิงเฟิงอยู่เฮงพูดอย่างอดทนข้าบอกว่าข้าชอบวังส่วนและหวงส่วนซึ่งอยู่เคียงข้างข้าข้าชอบหยอกล้อกับบานสู่เจ้าต้องกำจัดคนที่ข้าชอบด้วยหรือข้ายังไม่ได้แต่งงานกับเจ้าแต่เจ้ามาเจ้ากี้เจ้าการก้าวแคล้วหรือถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่แต่งงานกับเจ้าแค่เอาทุกอย่างกลับคืนไป ส่วนเทียนหมิงขมวดคิ้วทันใดนั้นเด็กหญิงตัวเล็กๆก็กลายเป็นศัตรูนางคิดว่าเขาจะกลัวนางหรือ ข้าจะทำตามที่เจ้าพูดเขากลัวนางจริงๆส่วนเทียนหัวที่นั่งด้านข้างไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้วเขาหัวเราะออกมาจากนั้นเขาก็พยักหน้าให้เฟิงอยู่เฮงและจ้องมองด้วยความชื่นชม หลังจากนั้นไม่นานเสียงของบันซูดังมาจากด้านนอกพระองค์ข้าซื้ออาหารมาแล้วพะยะค่ะ ดวงตาของเฟิงอยู่เฮงเป็นประกายและพูดออกมาว่าเร็วๆเอามาให้ข้าเร็วข้ากำลังหิว ผู้ที่อยู่ด้านนอกเปิดม่านขึ้นและเข้าไปในรถม้าเมื่อได้เห็นเฟิงอยู่เฮงบานซูตกใจมากแต่เขาก็มีความสุขมากเช่นกันเขาวางห่ออาหารบนโต๊ะและเดิน2-3 ก้าวจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงบ่าวรับใช้คนนี้ละเลยหน้าที่เจ้านายโปรดลงโทษข้าด้วยขอรับ เฟิงอยู่เฮงมองไปที่บันซูและรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ผอมลงหลังจากไม่ได้เห็นเขาเพียงไม่กี่วันผิวของเขาคล้ำมากขึ้นและผมของเขาก็ดูยุ่งเหยิงดูเหมือนว่าเขาจะแก่ขึ้นในไม่กี่วัน นางพูดว่าบานซูเงยหน้าขึ้นมา บานซูรู้สึกตกใจเล็กน้อยไม่กล้าทำตามที่นางบอก เฟิงอยู่เฮงโกรธเล็กน้อยเมื่อเจ้าเรียกข้าว่าเจ้านายทำไมเจ้าไม่เงยหน้าขึ้นมา บานซูลังเลเล็กน้อยหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เงยหน้าขึ้น เฟิงอยู่เฮงเห็นแผลที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของเขาแผลเป็นนั้นชัดเจนว่าเป็นแผลใหม่ที่มีความยาว2 นิ้วเต็มแผลยังไม่ตกสะเก็ดดังนั้นเนื้อและผิวหนังจึงยังแยกกันมันดูน่าตกใจมาก เฟิงอยู่เฮงตกตะลึงเช่นกันหลังจากดูเป็นเวลานานนางก็ถามเขาว่าใครเป็นคนทำร้ายเจ้า บานซูก้มหัวลงไม่พูด ส่วนเทียนหมิงดึงเด็กหญิงคนนั้นกลับเข้ามาในอ้อมแขนของเขาเขาเปิดห่ออาหารขณะที่พูดว่าเขาทำตัวเองเขาบอกว่าเขาไม่ควรได้รับการอภัยในครั้งนี้เขาวังส่วนและหวงส่วนจะถูกลงโทษถึงตายหากเจ้าเต็มใจให้อภัยเขาแผลเป็นนั้นเป็นบทเรียนที่เขาสอนตัวเอง เจ้าโง่หรือไงเฟิงอยู่เฮงพูดไม่ได้เป็นไปได้ไหมว่าพวกผู้ชายชอบทำสิ่งนี้เมื่อใดก็ตามที่เจ้าประสบปัญหาเจ้าจะต้องใช้มีดแล้วตัดอวัยวะบางอย่างบนร่างกายของเจ้าสนุกหรือไม่ ปากของซวนเทียนหมิงกระตุกนั่นไม่สนุกแน่นอน เจ้าทำตัวเองหรือ เดาว่าเขาโง่ ระหว่างองค์ชายกับพระชายาโต้ตอบกันอย่างไรก็ตามทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงบานซูสูดจมูกเขาหันหน้าหนีและเช็ดหน้าทันที เฟิงอยู่เฮงซาบซึ้งเขาภูมิใจในการเป็นองครักษ์เงาของเขานางไม่เคยเห็นใครที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของบานซูได้มีเขาอยู่เคียงข้างไม่ว่านางจะไปที่ไหนนางก็รู้สึกปลอดภัยนางมักจะล้อเล่นกับเขาและบางครั้งก็ดุเขาเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเฟิงอยู่เฮงรู้ว่าบานซูปฏิบัติต่อนางอย่างดีเขาทำอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องนางถ้าบานซูไม่อยู่ที่นั่นแค่เรื่องที่วัดภูดูก็อันตรายพอ บานซูนางเรียกเขาคราวนี้ข้าไม่โทษเจ้าข้าซ่อนตัวเองไม่ต้องการให้คนอื่นค้นพบไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองมีความจำเป็นน้อยมากที่เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตวังส่วนและห่วงส่วนนั้นก็เหมือนกัน เลือดเนื้อในร่างกายของเจ้ามาจากพ่อแม่ของเจ้าแม้ว่าพ่อแม่ของเจ้าจะไม่อยู่เจ้าไม่ควรใช้ชีวิตของเจ้าแบบนี้ทุกคนมีความเสมอภาคไม่ว่าพวกเขาจะเป็นเชื้อประวงศ์หรือประชาชนทั่วไปตราบใดที่เจ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ควรมีใครที่มีอำนาจเหนือชีวิตของคนอื่นข้าไม่สนใจว่าตันกะนี้ใช้ได้หรือไม่สำหรับคนอื่นๆแต่สำหรับคนที่ติดตามข้า นั่นคือสิ่งที่อยู่กับข้ายิ่งกว่านั้นข้าคิดว่าเจ้าวังซวนหวงซวนเป็นเหมือนครอบครัวและไม่ใช่แค่บ่าวรับใช้ คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้บานซูนิ่งอึ้งแต่ยังทำให้ซวนเทียนฮั่วและซวนเทียนหมิงไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ทุกคนเท่าเทียมกัน เป็นไปได้อย่างไรสิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่พวกเขาได้รับการสอนตั้งแต่เด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ โลกนี้ต้องมีการแบ่งแยกไม่เช่นนั้นจะมีราชวงศ์ได้อย่างไรคนรวยกับคนจนต่างกันอย่างไร บานซูก็ยิ่งกลัวที่จะเห็นด้วยกับคำพูดของนางแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเขาก้มศีรษะลงไปที่พื้นและพูดว่าคุณหนูข้าขอบคุณมากสำหรับการยกโทษจากความตาย เฟิงยูเฮงถอนหายใจอย่างไร้ประโยชน์หากนางต้องการบอกใครบางคนที่ได้รับการเลี้ยงดูในระบบศักดินาเกี่ยวกับความเสมอภาคมันยากเกินไปจริงๆลุกขึ้นเร็ว นางพูดกับบานซูตอนนี้ข้าไม่มียาอยู่ในมือแล้วเมื่อเรากลับไปที่เมืองหลวงข้าจะรักษาบาดแผลบนใบหน้าของเจ้าเองข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรอยแผลเป็นใดๆบานซูเกาหัวของเขาและพูดด้วยความอับอายไม่เป็นไรขอรับไม่ว่าอย่างไรข้าจะไม่ค่อยปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นอยู่แล้วไม่มีใครมองมาที่ข้าเลย เฟิงอยู่เฮงส่ายหัวไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องมีภรรยา บานซูอ้าปากค้างแม้แต่ซวนเทียนหมิงก็อดไม่ได้ที่จะถามนางว่าเจ้าสบายดีหรือไม่ นางพยักหน้าอย่างแข็งขัน จริงเขาไม่เพียงแต่จะต้องหาภรรยาแต่จะต้องได้รับซองแดงนั่นนางจับหัวของนางเองให้ข้ากินก่อนหากข้ายังคงหิวท้องกิ่วข้าจะเป็นลมอีกครั้ง ส่วนเทียนหมิงเฝ้าดูนางทานอาหารคอยยื่นน้ำและเช็ดปากให้นางบางครั้ง เฟิงอยู่เฮงไม่เคยถามว่าพวกเขาเดินทางไปที่ไหน นางจำได้ว่าดูเหมือนจะมีการเอ่ยถึงการกลับไปที่เมืองหลวงไม่ว่าพวกเขาจะกลับไปที่เมืองหลวงจริงๆหรือไม่นางไม่สนใจเลยด้วยการนำเสนอของซวนเทียนหมิงไม่ว่านางจะอยู่ที่ไหนก็ตามโดยไม่ต้องใช้ความคิดใดๆเลยเขาสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม นางรู้ว่านี่คือความไว้วางใจและความปลอดภัย เฟิงอยู่เฮงใช้พลังงานมากเกินไปหลังจากรับประทานอาหารนางก็นอนหลับในขณะที่กึ่งหลับกึ่งตื่นนางเหมือนจะได้ยินซวนเทียนหมิงพูดอะไรบางอย่างกับบานซูนางได้ยินไม่ชัดเจน แต่นางตื่นขึ้นมาด้วยเสียงของความวุ่นวายด้านนอก เมื่อนางลืมตานางก็ยังอยู่ในอ้อมแขนของซวนเทียนหมิงม่านของรถม้าไม่ได้เปิดเสียงของใครบางตะโกนเข้ามาที่รถม้าพระองค์บุชงขอถามอะไรบางอย่างพยะค่ะอาเฮงถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตที่มณฑลเฟิงตงจริงหรือไม่ เฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วบุชง ส่วนเทียนหมิงรู้สึกเช่นกันโดยไม่ต้องก้มศีรษะลงเขาเอานิ้วกดไปที่บริเวณระหว่างคิ้วของนางจากนั้นนวดเบาๆไปยังคิ้วที่ขมวดจากนั้นเขาก็พูดกับคนภายนอกสิ่งที่เจ้าได้ยินมาหากเจ้าไม่เชื่อให้ลองค้นหาความจริงด้วยตัวเององค์ชายคนนี้ไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารของเจ้า คนที่อยู่นอกรถม้าเริ่มโกรธและตะโกนออกมาอย่างกระทันหันเหมือนสัตว์ป่าดุร้ายเพราะมันทำให้นกในบริเวณนั้นบินหนีไป เฟิงยูเฮงมองไปที่ซวนเทียนหมิงอย่างประหลาดใจนางเสียชีวิต ซวนเทียนหมิงยิ้มอย่างมีความสุขและช่วยประคองนางนั่งข้างเขา จากนั้นเขาก็พูดกับคนด้านนอกต่อไปว่าเจ้าต้องส่งเสียงดังขนาดนี้เพียงแค่ไปที่มณฑลเฟิงตงเพื่อสืบเสาะความจริงองค์ชายคนนี้เพิ่งกลับมาจากที่นั่นครอบครัวเฟิงไม่ได้ปฏิบัติต่อลูกสาวคนที่สองของพวกเขาอย่างดี องค์ชายเก้าจะให้อภัยครอบครัวเฟิงหรือไม่พะยะค่ะบูชงไม่เชื่อว่าองค์ชายเก้าจะสงบอยู่ได้หลังจากคู่มั่นของเขาถูกไฟคลอกตาย ไม่ว่าองค์ชายคนนี้จะให้อภัยครอบครัวเฟิงหรือไม่ก็ตามไม่ใช่สิ่งที่เจ้ามีสิทธิ์ถามบูชงหลีกทางหากเจ้ายังทำให้ข้าเสียเวลาข้าจะให้รถม้าคันนี้วิ่งชนเจ้า ท่านกล้า หืมมอส่วนเทียนหมิงโกรธมากองค์ชายคนนี้จะไม่กล้าทำอะไรบ้างยิ่งไปกว่านั้นข้ายังต้องการที่จะถามไม่ว่าพระชายาของข้าจะถูกสังหารหรือไม่เจ้ามากังวลอะไรด้วยไม่ใช่ว่าตระกูลบุของเจ้าโทษพระชายาว่าทำให้ใต้เท้าบุเสียชีวิตมันคืออะไรในเวลาเพียงไม่กี่วันสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้วหรือ บุชงนิ่งงันโดยไม่พูดอะไร เอาล่ะส่วนเทียนหมิงพูดคำสุดท้ายหลีกทางองค์ชายคนนี้ได้ชี้แนะเจ้าแล้วเจ้าจะทำเช่นไรขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองเป่ยจือออกเดินทางได้ ข้างนอกเป่ยจือตอบรับและขยับแส้ของเขาทำให้รถม้าเริ่มเคลื่อนที่ ได้ยินเสียงตะโกนจากด้านนอกถึงแม้รถม้าจะวิ่งเข้าหาบุชงและพรรคพวกแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงของบุชงอีกเลย เฟิงอยู่เฮงต้องการยกม่านขึ้นเพื่อดูว่าบุชงเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามนางก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะที่จะทำต่อหน้าซวนเทียนหมิงนางรู้สึกกังวลเล็กน้อยและได้แต่ยอมแพ้ แต่กลับเป็นซวนเทียนหมิงที่เริ่มพูดขึ้นมาและไขข้อสงสัยของนางระหว่างทางเราได้ปล่อยข่าวออกไปว่าคุณหนูรองของตระกูลเฟิงกลับไปเซ่นไหว้บรรพชนแล้วนางถูกไฟคลอกเสียชีวิตที่บ้านตระกูลเฟิง ทำไมนางงงงวยเจ้าก็รู้ว่าตอนนี้ข้ายังมีชีวิตอยู่ นอกจากเราแล้วไม่มีใครที่รู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ส่วนเทียนหมิงขยิบตาให้นางบางครั้งเมื่อถึงทางตันเราสามารถรู้ได้ว่าปฏิกิริยาแบบไหนที่ผู้รับผิดชอบจะมี ส่วนเทียนหัวอธิบายขึ้นมาตัวอย่างเช่นแผนของครอบครัวเฟิงในการจัดการสถานการณ์ยกตัวอย่างเช่นบุชงทำไมถึงโกรธตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดบิดาของเจ้าจำเป็นต้องได้รับการสั่งสอนและปัญหาบางอย่างจะต้องเกิดขึ้นกับเขาส่วนเทียนหมิงพูดอีกครั้งว่าถ้าเจ้าไม่ตายในกองไฟเสด็จพ่อจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เฟิงอยู่เฮงยิ้มเยาะเจ้าทำแม้แต่พิจารณาการกระทำของบิดาเจ้าเอง ส่วนเทียนหมิงปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นสิ่งนี้ไม่สามารถทำได้หรือ เฟิงอยู่เฮงกล่าวว่าในความเป็นจริงฮ่องเต้ได้แสดงให้เห็นมากแล้วฝ่าบาททรงมอบปิ่นหงเพลิงและธนูโฮยี่ให้ข้าแม้ว่าข้าจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการทดสอบเพื่อดูว่าข้ามีความสามารถในการปกป้องสองสิ่งนี้หรือไม่อย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ดีข้าเชื่อว่าข้าสามารถปกป้องพวกมันได้ ดังนั้นพวกมันจึงได้รับเกียรติจากฮ่องเต้ ส่วนเทียนหมิงพยักหน้าเจ้าสามารถเห็นสิ่งต่างๆเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีตามธรรมชาติของทั้งสองอย่างนั้นสามารถล่อลวงคนที่กำลังวางแผนสิ่งต่างๆได้ตามธรรมชาติมองไปภายหน้าจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆส่วนเทียนหัวมองดูทั้งสองพูดและริมฝีปากของเขาขดเป็นรอยยิ้มโดยไม่รู้ตัวแต่เขาก็เอามือของเขาวางไว้ในมือของเขาด้วยความเป็นห่วงเขาพูดเบาๆว่าบูชงสามารถควบคุมทหารในภาคตะวันออกได้ดูเหมือนว่าตระกูลบุยังคงมีชื่อเสียงและทรงพลังอย่างไรก็ตามในความจริงแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีบางทีครอบครัวบุจะกลายเป็นต้นกำเนิดของภัยพิบัติทำลายตระกูล
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ